ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจ
หากแม้นเส้นชัยไกลสุดสายตา
บางเวลาผ่านมาไม่อาจย้อนคืนให้แก้ไข
ทำวันนี้ของเราให้ดีที่
ตอนนี้น้องๆนะคะก็ได้มาอยู่นี่แล้วนะคะ น้องๆมีพี่น้องกันสามตัวนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ เป็นแม่ของน้องนะคะ ตอนนี้แม่ของน้องก็เริ่มไม่กลัวมนุษย์แล้วนะคะ เริ่มไม่กลัวเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ได้ให้ข้าวให้น้องกินแล้วนะคะ น้องๆน่ารักมากๆเลยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจได้นะคะพี่ๆขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากน้องๆไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ